สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ โดยกลุ่มงานพัฒนาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกระบวนการเรียนรู้ ได้เริ่มดำเนินการโครงการส่งเสริม การวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา เพื่อสร้างองค์ความรู้และชุมชนทางวิชาชีพ ตั้งแต่ปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 โดยขับเคลื่อนนโยบาย Smart Teacher โดยมีเป้าหมายให้ครู ผู้บริหารสถานศึกษา และบุคลากรทางการศึกษา ใช้กระบวนการวิจัยในการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งและวิชาชีพ ครูมีนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ ผู้บริหารโรงเรียนมีนวัตกรรมในการบริหาร บุคลากรทางการศึกษา มีนวัตกรรมในการปฏิบัติงาน จึงได้ดำเนินกิจกรรมทั้งสิ้น 3 กิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมที่ 1 การยกระดับคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านการวิจัย เพื่อสร้างองค์ความรู้ และเพิ่มศักยภาพด้านการวิจัยของบุคลากรในสังกัด โดยใช้การวิจัยเป็นฐาน ขับเคลื่อนคุณภาพการจัดการศึกษา เน้นการใช้กระบวนการวิจัยสร้างการเปลี่ยนแปลงในห้องเรียนและโรงเรียน เน้นย้ำผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยในปีงบประมาณ 2564 ได้จัดทำวิจัยเชิงพื้นที่ เพื่อการจัดทำนโยบายการจัดการเรียนรู้วิถีใหม่ โดยมุ่งพัฒนาศักยภาพนักวิจัยระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกโรงเรียน จำนวนทั้งสิ้น 50 คน ประกอบด้วยครู ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศึกษานิเทศ นักวิชาการศึกษา และบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ ร่วมดำเนินการทำวิจัยเชิงพื้นที่ เรื่อง ข้อเสนอเชิงนโยบายการจัดการศึกษา ในสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อจัดทำแนวทางการจัดการเรียนรู้วิถีใหม่ ให้เป็นไปในทิศทางที่ตอบสนองต่อการจัดการเรียนรู้ ให้ตรงตามความต้องการของผู้เรียน เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด ตามบริบทพื้นที่ของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ โดยมีกระบวนการดำเนินการพัฒนาศักยภาพนักวิจัย เพื่อสร้างองค์ความรู้และฝึกปฏิบัติวิจัยเชิงคุณภาพ การสัมมนาอิงผู้เชี่ยวชาญ Connoisseurship งานวิจัยเชิงพื้นที่ เรื่อง ข้อเสนอเชิงนโยบายการจัดการศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา 19 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ ซึ่งเป็นงานวิจัยที่เกิดจากความร่วมมือทุกภาคส่วน ประกอบด้วยเครือข่ายนักวิจัย ผู้อำนวยการโรงเรียนทุกท่าน ผู้ทรงคุณวุฒิ คณะวิจัยของเขตพื้นที่ ได้ให้ข้อเสนอแนะ ความร่วมมือในการวิเคราะห์สรุปผลการวิจัย และอำนวยความสะดวกในการวิจัยนี้สำเร็จ ทุกท่านเป็นพลังสำคัญในการปฏิบัติงานวิจัยเชิงพื้นที่ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ ที่ได้ให้ความรายงานวิจัยฉบับนี้ มีความสมบูรณ์ เป็นฐานข้อมูลในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจ ความร่วมมือ ร่วมใจ เครือข่ายนักวิจัยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ กิจกรรมที่ 2 การอบรมพัฒนาศักยภาพด้านการวิจัย โดยในปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ได้จัดการประชุมสร้างองค์ความรู้ เรื่อง แนวทางการเขียนบทความรายงานการวิจัยและนวัตกรรมการศึกษา รูปแบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2565 เวลา 9 นาฬิกา ถึงเวลา 12 นาฬิกา โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการส่งเสริม พัฒนาศักยภาพข้าราชการครูและบุคลากรในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ ให้มีความรู้ ความเข้าใจ และความสามารถในการเขียนบทความ รายงานการวิจัยและนวัตกรรมการศึกษา เพื่อให้มีความก้าวหน้าทางวิชาชีพ วิทยากร ได้แก่ ดร.ปัทมา ผู้สวาท ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนตากพิทยาคม มีผู้เข้าร่วมการอบรมทั้งสิ้นจำนวน 300 คน กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมการประกวดคัดเลือกผลงาน วิจัยและนวัตกรรมการศึกษาดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อเป็นการส่งเสริม สนับสนุน กระตุ้นให้สถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา ใช้กระบวนการวิจัย และพัฒนานวัตกรรมการศึกษา ในการปฏิบัติงานทุกตำแหน่ง อีกทั้งเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นขวัญเป็นกำลังใจ ในการเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งของครูและผู้บริหารสถานศึกษาที่ได้รับรางวัล และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สร้างชุมชนทางวิชาชีพ ด้านวิจัยและนวัตกรรมการจัดการศึกษา ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา โดยในปีงบประมาณ 2563 มีโรงเรียนเข้าร่วมส่งผลงาน ปีการศึกษา 2562 จำนวน 6 โรงเรียน ส่งผลงานทั้งสิ้น 40 ผลงาน ปีงบประมาณ 2564 มีโรงเรียนเข้าร่วมส่งผลงานวิจัยปีการศึกษา 2563 มีโรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรม 10 โรงเรียน ส่งผลงานทั้งสิ้นจำนวน 25 ผลงาน มีผลงานรางวัล Best of the Best ในรอบการนำเสนอปากเปล่า Oral Presentation จำนวนทั้งสิ้น 8 ผลงาน ประกอบด้วยรางวัลเหรียญทองยอดเยี่ยมจำนวน 6 ผลงาน และเหรียญทองดีเด่นจำนวน 2 ผลงาน ปีงบประมาณ 2565 มีการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 300 คน ให้มีความรู้ ความเข้าใจในการเขียนบทความวิจัย รูปแบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ทำให้มีโรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรมประกวดผลงานวิจัย และนวัตกรรมดีเด่นระดับเขตพื้นที่ เพิ่มขึ้นจำนวน 15 โรงเรียน ส่งผลงานทั้งสิ้นจำนวน 63 ผลงาน มีผลงานรางวัล Best of the Best ในรอบการนำเสนอปากเปล่า Oral Presentation จำนวนทั้งสิ้น 13 ผลงาน ประกอบด้วย รางวัลเหรียญทองยอดเยี่ยมจำนวน 7 ผลงาน และรางวัลเหรียญทองดีเด่นจำนวน 6 ผลงาน จากการดำเนินตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ มุ่งมั่น สร้างสรรค์องค์กร ให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ เป็นสังคมแห่งปัญญา เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของประเทศชาติสืบไป